สวัสดีครับพี่แห้งครับอยู่กับเกม arknights นะครับ ใน patch ไม่ใน event So Long Adele Home Away From Home นะครับ เป็น event ที่กล่าวถึง เมืองนิวเซต เอสตาเซสทิเซียอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ไป CS ซีชั่นเซชั่น4แต่ประมาณนั้นแหละสำหรับ แล้วก็เป็นการย้อน เปิดเผยเรื่องราวในอดีตของน้องแกะของเราด้วยนะ โอเค แต่ส่วนนั้นนะไม่สำคัญ ส่วนที่สำคัญคือ โอ้โห ผมกลัวเพลงลิขสิทธิ์มาก แต่ช่างมันเถอะนะ หวังว่ามันจะหยวนๆโอเค เราจะมาอธิบาย วิธีการเล่น event นี้นะครับ event Snowsant Shop คุณค่าที่คุณสินค้าคุณภาพที่คุณเข้าถึงได้ affordable quality ก็เป็น event บริหารธุรกิจนะครับ ที่ของก็ใช้ได้นะ เนี่ย D32 D32 โคตร Olilox Bipolar Nanoflake ที่ใช้อัพ skill M3 ใช้ขึ้น E2 ของแกะร่างใหม่ด้วย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือผมว่าก็ของมันก็ใช้ได้นะ การเล่นก็ไม่ได้ยากมากนะครับ นั่นแหละมันเป็นเกม บริหารธุรกิจที่ค่อนข้างต่างจาก ของ HoYoverse ที่มันมีเกมลงทุนด้วย แล้วดันประสบความสำเร็จเลยมีต่อ โอเคสำหรับ event นี้ก็ เหมือนนะ แต่ไม่ใช่เลย อาจจะมีอยู่3ร้านนะครับ มีร้านคู่แข่งแล้วก็ร้าน snowsant อันนี้เป็นสินค้าว่าขายอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจ เคลียร์ SLX 1 1 1.19 เนี่ย เดี๋ยว สินค้าคุณภาพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะได้ราคาที่สูงขึ้น อันนี้เป็นรางวัลเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลย แต่ละวันเราจะได้ Mountain Complex Supply ซึ่ง ผมน่าจะลืมเล่นนะ เลยมี2อัน เพราะว่าเล่นหลาย ID เกินครับ ลืมมาเล่น ID ตัวเอง ตามสไตล์พ่อค้ารับจ้างเรามาเริ่มกันเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยจะบอกว่า เมนูเครื่องดื่ม มีคนจะมาสั่งกี่คน เมนูอาหาร จะมีคนมาสั่งกี่คน คือไม่ใช่คนมาสั่ง เป็นวานว่า จำนวนประชากรผู้ชื่นชอบแล้วกัน เนี่ย devotee food fan gift enjoyer ทีนี้เราก็ เอาไปซื้อของกับ supply ว่าเราจะซื้อเยอะซื้อน้อยแค่ไหน ถ้าเราเสนอราคาเยอะ แน่นอนว่าเราจะซื้อในปริมาณที่มากกว่าได้ แต่ถ้าซื้อในปริมาณที่น้อยหรือไม่อยากจ่ายแพงมากก็จะได้ของน้อยกว่าร้านคู่แข่งนะครับ จะมีร้านคู่แข่งอยู่2ร้านคือร้านไอติมกับร้านนาฬิกาตรงนี้เราขอเรียกร้านไอติมกับร้านนาฬิกา ก็แน่นอนแบ่งเป็น3อย่างแบ่งเป็นจานหลักเครื่องดื่มเครื่องดื่ม จานหลักนี่ว่า อาหารแล้วกัน จานหลักก็แหละ แล้วก็ของฝาก พวกเครื่องดื่มกับ อาหารหลักพอหมดวันปุ๊บทิ้งหมดทันที ส่วนกิฟต์ พวกของฝากเนี่ยพวกของฝากสามารถเก็บไว้ขายวันต่อๆไปได้เพราะฉะนั้นก็ใส่เต็มไปเลย เนี่ย beverage entrée souvenir ในแต่ละวันเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ในการ แอบไปสอดส่องข้อมูลได้นะครับ ในครั้งแรกอ่ะจะมี6ครั้งแต่ในครั้งต่อๆไปจะมี4ครั้งอย่างที่เห็น แล้วเดี๋ยวจำนวนในการส่องข้อมูลก็จะเพิ่มขึ้นไปตาม จำนวนเงินเองนะครับ5 5 4 5ครั้ง6ครั้ง ถามว่ามันใช้ทำอะไรก็เฮ้ย ถามข้อมูลไอ้ร้านนี้ดิว่า ร้านนี้มันยังไง เอ้ยร้านนี้มันให้แพงเว้ย แต่เราซื้อน้อยจำนวนที่เราได้รับก็จะ สินค้าที่เราได้รับก็จะได้ประมาณที่4ถึง81เพราะเราซื้อต่อจำนวนขวดหนึ่งอะน้อย เราซื้อขวด20 270ชิ้นใช่ไหมแต่เราซื้อ20ก็อาจจะน้อยเพราะร้านเนี้ยให้เยอะกว่าไม่งงนะ อ่ะก็พูดก็ถามกันตรงๆมีอยู่2ร้าน ร้านนี้เสนอขวด20ร้านนี้เสนอขวด28คุณจะขายให้ใคร <laughs> ใช่ เราก็ต้องขายให้ร้านที่แพงกว่าอยู่ละ โหมันเอาเยอะเว้ย มันเอาเยอะว่ะ เราจะสู้นะครับเราสู้ ส่วนอันนี้เต็มอันนี้เต็มทุกอันไปเลย ไม่น้ำ อาหารเยอะแต่น้ำก็โอเคผมเอาเท่านี้แล้วกันคือไม่ต้องเล่นตามผมทุกอย่างก็ได้แค่ บอก วิธีคิดเฉยๆนะหรือแนวทางส่วน พวก ของฝากเนี่ยใส่เต็มไปเลยเพราะเอาไปขายวันอื่นได้ แต่พวกอาหารทิ้งหมดวันปุ๊บทิ้งทันทีลุย เป็นยังไงฮะ เราได้81นี่กูจัดเต็มได้มา200โอ้10 10 จ่ายแพงสุด อันนี้ก็แน่นอน เสียตังค์ให้โอ้โหบอกเลยว่า ไอเนี้ยคุณไม่ต้องไปกังวลเลย ออกมา แล้ว พอช่วงแรกจบปุ๊บช่วงซื้อของจบปุ๊บก็จะมาเป็นช่วงขายของนะครับช่วงขายของเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็น3ช่วงเหมือนกัน เอ้ยแบ่งเป็น3ครั้งครั้งแรกคือขายน้ำ ครั้งที่2ขายอาหารครั้งที่3ขายของฝาก เนี่ยแล้วก็ ไอสิทธิ์การหาข้อมูลเนี่ยโอละ4ครั้งและนับรวมทุกหัวข้อด้วยนะอันนี้ต้องใช้อย่างระมัดระวัง สำหรับ แน่นอนกดเหลือ3ครั้งพอดีเนาะกด ผมแนะนำให้เหลือไว้3ครั้งนะ แล้วนี้เท่าไหร่ โอ้โหขาย55นี่หว่าอย่างแพง ส่วนเราอันนี้จำนวนผู้คนที่จะเข้ามา รับประทานแน่ๆอยู่ข้างล่างตรงนี้ ถ้าเราขายแพง น้ำ เราเอามาไม่เยอะเนาะ50ก็ขายถูกสุดไปเลย แล้วก็จะมีการวัดคะแนน เราขายถูกเกินไปนะครับ แต่อย่างน้อยรายได้เราก็ได้ที่2แต่ถ้าเราเฮ้ยถ้าผมแบบเร่งเป็น50อย่างเงี้ยก็อาจจะคุ้มค่ากว่า โอเคได้มา 5,000 ขายน้ำแล้วขายอาหาร ตุ้ม42 40อ่ะ40โอ้โหเป็นไง เนี่ยเรียบร้อยเท่าทุนไม่ได้กำไรแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับกำไร นั่นแหละวิธีเล่นแค่นี้เลยไม่ต้องคือมันไม่มีสูตรคำนวณที่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ขอ50ต้อง30คน แย่งลูกค้าไหมแย่งลูกค้า ขายแพงกว่า100กับ10คนคือ ราคามันเท่าๆกันเลยนี่หว่าไม่อะ เราอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ เราลองคำนวณไหมล่ะ <laughs> อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองคำนวณนะ950คูณ30อุ้ยหาย เป็น28,500นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเอา 28,500ทีนี้เรา1,050คูณ20อ้าวแม่ง21,000อ้าวเป็นไง แย่งคนไหมฮะอันนี้เหลือ25ก็โอเคเท่าๆกัน หลักการก็เท่านี้แหละฮะ Incentive Bonus อ่ะก็มีรางวัลเสริมสำหรับ อันดับด้วย ได้ที่1ร่วมได้อีก 5,000 เนี่ยแค่นี้ก็ เนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ไง อันนี้ซื้อของ ขายของ รายได้เพิ่มเติมอะไรก็ว่าไปนะครับก็เรียบร้อยฮะ จำนวนnet profit หรือมูลค่ารวมของธุรกิจเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้กล่องประจำวัน เป็น event ที่ต้องเล่นวันละครั้ง แล้วก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวหลังๆนั่นแหละ เดี๋ยวพอ เราปลดล็อกสินค้าใหม่ๆราคาของมันก็จะเพิ่มขึ้นเองครับประมาณนี้แหละ ก็หวังว่าจะได้ แนวทาง สาระกันไปไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดสมาชิกนะจ๊ะ